มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เริ่มใช้บังคับวันนี้ ประกาศข้อบังคับการจราจร รอบเขตพระราชฐาน เก้าศูนย์หนึ่ง แลนด์ เริ่มใช้บังคับวันนี้นะคะ ประกาศข้อบังคับจราจร ว่าด้วยการจำกัดความเร็วไม่เกินที่กำหนด และห้ามใช้เสียงรอบเขตพระราชฐาน เก้าศูนย์หนึ่ง แลนด์ เมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ เรื่องข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร ว่าด้วยการจำกัดความเร็วและห้ามใช้เสียง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในถนนพิษณุโลก ตั้งแต่แยกยมราชถึงแยกพาณิชยการ บริเวณโดยรอบเขตพระราชฐาน เก้าศูนย์หนึ่ง แลนด์ โดยลงนามท้ายประกาศโดยพลตำรวจโทภัคพงษ์ พงษ์เภตรา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรกรุงเทพมหานคร ข้อบังคับนี้ให้มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และให้ยกเลิกข้อบังคับกฎระเบียบ หรือคำสั่งใดที่ขัดหรือแย้งกับข้อบังคับนี้ ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ